สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมา unbox หนังสือมังงะกัน คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกนะคะที่เราเนี่ยใช้การพากย์เสียงใน VO เอาค่ะ เหตุเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเนี่ยได้พูดอะไรไปแบบว่าพูดไปเรื่อยไปเปื่อยมากๆ แล้วตอนเราตัดเนี่ยเรารู้สึกว่าเราพูดอะไรไป พูดไม่เผื่อการ skip เนื้อหาเลย แล้วพอเราลองตัดเนี่ยมันก็ดูไม่ประจบกันนะคะ เราก็เลยแบบว่าใช้การบันทึกเสียงพูดเราเอง และในคลิปนี้นะคะเราจะมา unbox หนังสือมังงะจากค่ายดังโงมังงะที่เพิ่งปิดตัวไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ คือตอนที่เรารู้ข่าวเนี่ยคือมันก็นานแล้วเนาะ เรารู้สึกว่าเราเสียใจมากๆ เพราะว่าดังโงมังงะเนี่ยเป็นค่ายที่เราชอบมากๆค่ะ มากันในกล่องแรกกันเลยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องคนจะรวยต่างโลกก็พาซวยไม่ได้นะคะ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราชอบมากๆ เพราะเนื้อหาเนี่ยมันเกี่ยวกับการที่แบบพระเอกเนี่ยเป็นคนที่ขยันทำงานขยันทำงานจนดึกมาก แล้วอยู่ๆเนี่ยก็รู้สึกแบบหมดสติไปตื่นมาทีอยู่ที่ต่างโลกเลย แล้วก็จากนั้นเนี่ยพระเอกเนี่ยก็ได้รับ skill การปลูกผักนะคะ แล้วแบบตอนที่เราไปเห็นตัวอย่างอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นตัวอย่างเกี่ยวกับว่าแบบพระเอกใช่ไหมได้ skill ปลูกพืช ปลูกอะไรที่แบบว่าปลูกอะไรที่ปลูกไปแล้วอะคือ get ไหมคือมันจะเป็น feel แบบอย่างเช่นเราใส่เงินเป็นปุ๋ยเป็นเมล็ดเข้าไปปุ๊บแล้วพอจากนั้นอะมันก็จะแบบว่าโตขึ้นมาเป็นแบบว่าเป็นพืชก็คือเป็นเงิน get ปะแล้วคือเราชอบมากแบบเราชอบความแบบเป็นอย่างนั้นมาก ตอนนี้นะคะเรื่องนี้เนี่ยมีทั้งหมด4เล่มนะคะของฝั่งดังโงะเนาะที่เราไปเห็นมานะคะฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมันน่าจะมีประมาณ9เล่มแล้วนะตอนเนี้ยคือน้อยมากคืออยากให้แบบเรื่องเนี้ยคนเห็นแล้วคนแบบมาดูจริงๆ เพราะว่าดังโงะคือเขาทำเลิศชีเลิศมาก คือแบบราคาก็ถูกแถมเล่มก็ดีมาก คือเรื่องเนี้ยแบบไม่รู้ว่าจะโดนสำนักพิมพ์ไหนซื้อลิขสิทธิ์ไปอีกไหม อันนี้คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่ามันซื้อลิขสิทธิ์ต่อไปทำต่อได้ไหม แต่เรารู้สึกว่าคือขอร้องเถอะเอาไปทำถึงอยากแบบสะสมให้ครบ10เล่ม และนี่นะคะทุกคนก็คือเรื่องคนจะรวยต่างโลกก็พาซวยไม่ได้นะคะ มีทั้งหมด10เล่มจบเนาะที่ไทยมี4เล่มนะคะ นี่นะคะทุกคนคือเนื้อเรื่องดีมากพรีวิวกันนิดนึงเลิศมากสวย มากล่องต่อไปกันเลยนะคะทุกคนอันนี้ก็เป็นมังงะแนวเดียวกับ ของเรื่องก่อนหน้านี้นะคะ ก็คือเรื่องช่างฝีมือเวทดาริยะนะคะ คือจริงๆอ่ะชื่อเต็มอ่ะมันยาวกว่านี้อาจจะว่าดาริยะแล้วก็จูจูอะไรนี้แหละทุกคน เรื่องนี้นะคะทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้เนี่ยมี7เล่มนะคะ ยังไม่จบนะ แต่ทางฝั่งไทยเนี่ยมี4เล่ม งงมากทำไมแบบ หนังสือมังงะที่แบบว่าตามของดังโงะต้องมี4เล่ม และ4เล่มนี้ก็คือหายเลย และเรานะคะทุกคนเพิ่งไปรู้มาว่าเรื่องช่างฝีมือดาริยะเนี่ยคือมีเป็นอนิเมะด้วย แล้วตอนนี้กำลังฉายอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ คือแบบว่า แบบทุกเรื่องของดังโงะอะอย่างการผจญภัยของเทมเมอร์ ช่างฝีมือดาริยะ หรือไม่ก็จะเป็นเรื่องคนจะรวยอะคือแทบจะมีมังงะ เอ้ย แทบจะมีอนิเมะทุกอันเลย และนี่นะคะทุกคนก็คือเรื่องช่างฝีมือเวทดาริยะนะคะ เดี๋ยวต่อจากนี้เนี่ยเราก็จะให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปเลยนะคะ แล้วก็จะไม่พากนะคะ ไหนๆก็บอกจะไม่พากแหละ ขอพากนิดนึงตอนตัดแล้วมันรู้สึกอยากพาก เนี่ยทุกคนดูดิ ดังโงะคือเห็นปะ คือความปกอะแล้วราคาเขาอะดูดิ คือแบบปกอันเนี้ยมันจะเป็นปกด้านอะ คือเก็ตปะ อย่างที่เราตามอย่างเช่น คนจะรวยอะไรเงี้ยมันจะเป็นปกมัน อย่างเช่นดาริยะมันก็จะเป็นปกด้าน แต่ทุกคนเดี๋ยวรอดูอีกนิดนึง คือแบบแกมันเลิศ คือค่ะความแบบเข้าปกเข้าเล่มเข้าสันอะคือเลิศ คือแบบหนึ่งในดวงใจ และบล็อกต่อไปเลยนะคะ ก็เป็นบล็อกสุดท้ายของคลิปนี้แล้ว เย้ อันนี้เนี่ยนะคะก็คือจะเป็นบล็อกของเรื่อง การผจญภัยของเทมเมอร์มือใหม่กับสลามสุดดอยนะคะ เรื่องนี้เนี่ยเราเห็นเนี่ยมีอนิเมะแล้วนะ แล้วก็ทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยมีประมาณ 4 5 6 7 มี 7 เล่มนะคะ ที่ไทยเนี่ยมี 4 เล่มนะคะทุกคน คือแบบว่านี่แหละค่ะ ความไม่ยุติธรรมของใครไม่รู้นะคะ แต่รู้สึกว่าแอบหน่อย คือเรื่องเนี้ย คือเราอะตอนที่เรากำลังพากอะคือเรากำลังดูอนิเมะจบ EP ที่ 12 คือแบบปล่อยมา 7 เดือนแล้ว คือทำคลิปปุ๊บดูเลย งงจะบ้า แล้วมังงะฉันจะอ่านตอนไหน พูดก็พูดอย่าหาว่าพี่พูด คือมังงะที่สะสมมา คือไม่ใช่สิ สั่งมาตั้งแต่ป.3 คือถามว่าอ่านถึงเล่ม 9 อ่านต่อไหม ตอนนี้ม2จะม3แล้ว ยังไม่ได้อ่านจ้า คือเอาอะไรมาอ่านก่อน เอางี้นะ คือดองจนแบบว่าหนอนหรือว่าตัวอะไรขึ้นเลย นั่นแหละ นี่ทุกคนดูเห็นไหม แบบตอนนั้นอะตอนที่แกะคือตกใจมากเห็นการ์ดไม่อยู่ข้างหลัง แล้วตอนนั้นอะคิดว่า เฮ้ย อีดอกกูได้การ์ดหรอ แบบฮะ แต่ที่กูสั่งมันก็ไม่ได้การ์ด อ๋อ พอพลิกจบเลยจ้า คืออ๋อ แล้วก็ตอนที่แกะก็คิดได้ว่า อ๋อ เออ ถ้าเป็นแบบการ์ดที่เขาแถมมา มันต้องอยู่ในเล่ม เออ จริงๆ อันนี้ก็แบบพอพลิกมาปุ๊บ ก็จริง นี่ทุกคนดูเห็นไหม คือแบบ อ่ะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ว่าเนื้อแบบหน้าปกของดังโงะอ่ะ คือเขาใส่แบบ texture แล้วก็ detail มาจริงๆ อ่ะ ทุกคนดูนะ เนี่ย เห็นปะ มันจะไม่ใช่ด้านแบบด้านอ่ะ มันจะเป็น texture แบบกระดาษร้อยปอนด์อ่ะ เคย มันจะเป็น feel ป่ะ แต่มันจะไม่ได้สากเท่ากระดาษร้อยปอนด์ มันจะเป็นแบบด้านๆเหมือนกระดาษร้อยปอนด์ คือแบบนี่แหละทุกคน คือราคาที่แบบมันคู่ควรมากๆอ่ะ คือดีมาก แล้วก็เนื้อเรื่องอันนี้นะคะ ดูแล้วดีมาก และก่อนจะจากกันไปนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณนะคะ คนที่ติดตามแล้วก็ดูจนจบคลิปนี้จริงๆด้วยนะคะทุกคน ก็นี่เป็นคลิปที่เราพูดครั้งแรกแบบพูดใช้ไมค์เลยนะคะทุกคน ก็ถ้าไม่ชอบยังไงก็สามารถติเตียนกันได้นะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะได้ลิงก์เนี่ยก็ไปหาเองเนาะ เพราะว่านี่ขี้เกียจใส่แล้วก็ไม่ได้ค่าคอมด้วย โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย จบคลิปแล้ว บาย เจอกัน